รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังให้กับ Garmin Forerunner หกสี่ห้า เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นชุดฝาหลังของเดิมที่ขาสลักสายนาฬิกาหักแตกหักนะครับ ไม่สามารถใส่สายนาฬิกาได้ก็ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาใส่สายนาฬิกาได้ตามปกติ นะครับ บาร์โค้ดไม่มีเราก็ปิด รูทางน้ำเข้าให้นะครับ กระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่นะครับ ชาร์จไฟเข้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถอดสายชาร์จ เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกติ นะครับนำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมเซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ต่อสายชาร์จก็มอเตอร์สั่น เปอร์เซ็นต์พลังงานขึ้น ได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ ยินดีให้บริการครับ ใช้อะไร Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ